สวัสดีครับ ILove Openworlds นะครับ ก็ยังอยู่ใน Where Winds Meet เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนของในเกมด้วยนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาทำกิจกรรมเป็นวันที่สองนะครับสำหรับกิจกรรม ย่อตัวหดตัวนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหานะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ แฟชั่นสวยๆ สัตว์ขี่สุดเจ๋ง เอฟเฟกต์อาวุธสุดล้ำ อยากเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้ก็ต้องเติมนะครับ แต่จะเติมทั้งทีก็ต้องเติมให้ถูกประหยัดแล้วก็ปลอดภัย ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำกันครับ Elasticshop บริษัทรับเติมเกม ทั้ง pc และ Mobile ในราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็วและปลอดภัยสูงสุด การันตีจากผู้เข้าใช้มากกว่า หนึ่งแสน คน ทางร้านเปิดบริการมา ห้า ปีแล้วครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันในเพจสีเหลือง มีบริการเติมเกมทั้งระบบ UID และ ไอ ดี Pass ให้เลือก ทางร้านจดทะเบียนทางการค้าแบบถูกกฎหมาย ทุนจดทะเบียนถึง สอง ล้านบาท เพื่อความมั่นใจให้ลูกค้า ปลอดภัยการันตีไม่มี refund แน่นอน ช่องทางการติดต่อ ทางร้านมีการให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทักได้ที่แฟนเพจ Facebook Elasticshop หรือที่ ไลน์ ก็ได้นะครับ แอท Elasticshop อย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ฟังไม่ทันจดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้เลย เอาละครับ พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ สวนแห่งครอบครัวนภันนะครับ มันก็จะบอกระยะเวลาที่เหลือของกิจกรรมนะครับ ก็ณวันที่ผมเล่นน่ะมันเหลือเวลาประมาณ ยี่สิบห้า วัน สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ โดยกิจกรรมเขาก็จะนับตั้งแต่วันที่ หก กุมภานะครับ น่าจะถึงวันที่ สี่ มีนานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต่ละกิจกรรมก็จะมีไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ผมก็ไปเล่นมาแล้วนะครับ ในส่วนของอ่าร่างเล็กสามนิ้วในส่วนที่สามนะครับ ก็สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ ว่าวิธีผ่านทำยังไงนะครับ ครับพอเข้าเกมมาครับ มันจะมีจดหมายเข้ามานะครับ นี่เราก็เข้ามาเลยนะครับ แล้วเขาจะบอกว่านะครับ ให้เราเนี่ยรีบไปหานะครับ ไทกงนะครับ ในจุดที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปหาไทกงได้เลยนะครับ เพราะว่านะครับมันจะมีจุด quest นะครับนี่เรากดรับ quest นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นในแผนที่นะครับอ่ะนี่อยู่ในไคฟงนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสำนักเอ่อเวลเวทเชดนะครับ เดี๋ยวเรามา mark จุดเอาที่ใกล้ๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาได้เลยนะครับ นี่ครับ quest ร่างเล็กสามนิ้วนะครับ นี่ก็มาตรงนี้ใกล้ๆก็ warp มาเลยครับ พอ warp มาแล้วนะครับคุณผู้ชมมันมีข้อสังเกตนิดหนึ่งครับ คุณผู้ชมควรจะต้องมาในตอนเย็นๆหรือตอนกลางคืนนะครับ quest มันถึงจะเริ่มนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันอ่ะมันยังไม่เริ่ม quest นะครับอันนี้อันนี้เป็น trick นะ ไม่งั้นคุณผู้ชมก็ต้องมาข้ามนาฬิกานะครับ ให้มันเป็นกลางคืนอยู่ดีนะครับเลยบอกไว้ก่อนเอาละครับ พอมาถึงจุด quest นะครับ เราก็จะเข้าไปคุยนะครับ กับจันไทกงนะครับ ก็คุยไปครับ เธอมาถูกเวลาแล้ว เธอรู้สึก เธอรู้ไหมว่าศิษย์สำนักอะไร อ๋อ เขาจะให้เราไปเอาครีมบำรุงผิวนะครับ นี่นะครับ เราก็ มันจำเป็นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเอาละในในเมื่อเขาอยากจะได้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปเอามาให้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วจากนั้นมันก็จะเป็นเวลามืดนะครับ เราก็ทำการนะครับ ใช้วิชาหดกระดูกย่อตัวลงไปนะครับ ต้องย่อก่อนนะครับ ไม่งั้นจุด quest มันไม่ขึ้น จากนั้นนะครับ ให้หันมานี่มันจะมีจุด Cloud Step ให้เรากดอยู่นะครับ เรื่อยๆไป อันนี้ง่ายครับก็กดไปเลยนะครับ ค่อยๆกดนะครับ นี่แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเดินเข้าไปนะครับ ในจุดที่เขากำหนด นี่ก็คือเข้ามาในสำนักนะครับ นี่พอเข้ามาแล้วครับ เราจะเจอยามสองคนขวางอยู่นะครับ ไม่น่าได้นะครับ ก็คือจะต้องเดินเข้าข้างในฮอมาดีกว่านะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องโดนจับได้นะครับ ก็ค่อยๆเดินมาก็ได้ อันนี้ผมเรียกมาเดินมาหลังฉากแล้วกันนะครับ เผื่อมีคนเห็น เพราะว่ามันไม่ได้หายตัวให้เราเห็นไหมครับ quest ที่แล้วอ่ะพอเราย่อตัวเข้าไปแล้วมันหายตัวให้เรานะครับ quest นี้ครับ มันย่อตัวให้ก็จริงครับ แต่มันไม่ได้หายตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแผนที่นะครับ ว่าจุดมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เราก็ค่อยๆเดินเลาะมานะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยังไม่มีคนเห็นไม่เป็นไรอ่ะกระโดดนิดนึง จากนั้นนะครับ จุด quest อ่ะมันจะอยู่ที่สะพานเชื่อมระหว่างสองตัวตึกนะครับ นี่ นี่ครับ อีกยี่สิบกว่าเมตรก็ถึง อ่ะคราวนี้ก็กระโดดไปครับ อ้าวมีสัญลักษณ์ Cloud Step ให้ขึ้นไปบนโคมไฟด้วยนะครับ โคมลอย ถ้าจะต้องขึ้น โอเค หันไปครับไปดู โอ้โห ต้องไต่พวกนี้ขึ้นไปครับ ถ้าตกมาก็คือน่าจะเริ่มใหม่เลย งั้นกดดีๆครับ นี่ครับ กดค่อยๆกดนะครับ อ่า ครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ถึงจุดที่เป็นเป้าหมายนะครับ ก็เดินมาครับ เอาละครับ เราก็กดเข้ามาเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ดูซ้ายดูขวาไม่มีใคร ก็เดินไปเอาของนะครับ คราวนี้จะเดินชิดกำแพงไม่ได้แล้วนะครับ เหมือน quest ที่แล้วครับ เพราะว่าของมันน่าจะอยู่กลางห้องนะครับ มันไม่ขึ้นให้เอานะครับ เราก็เดินอ้อมมานิดนึงนะครับ อันนี้ชิวๆนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะนะ นี่ กดเก็บครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็จะพาเราวาร์ปนะครับ กลับมาถึงจุดนะครับ ที่อยู่กับไทกงนะครับ เราก็ทำการนะครับ ขยายตัวนะ แล้วก็จะได้คืนของเข้าไปนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ให้จ้ะครีมบำรุง นี่แหละของวิเศษ ยังไงมันก็เหมือนของธรรมดา เอาละแล้วพรุ่งนี้เขาจะให้งานเราอีกนะครับ ก็รอไปพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะมีเมลมานะครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับ อยู่ดีครับไทกงก็รีบๆดูลนลานนะครับ นี่ quest มันขึ้นมา เราก็ทำการนะครับ ไปตามต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าเป็นจุดเดิมนะครับ กับเมื่อวานนี้ครับ ก็มานะครับ ตรงทางตอนล่างของเมืองไคฟงนะครับ ล่างขวา แล้วก็กด warp ไปนะครับ นี่ จากนั้นนะครับ เราก็เดินไปตามจุดที่ เอ่อ quest มัน mark ไว้เลยนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับเมื่อวานเลยนะครับ เอาเจอหมาตัวเดิมเห่าอีกแล้ว เอาหาไปกิน ป้อน เรียบร้อย เอายังยังอ่ะ ป้อนละ เรียบร้อยหยุดเห่าครับ <laughs> นี่ โอ้ เราเป็นมิตรกับหมาได้ครับ ไม่ต้องตีมัน โอเคครับ ถึงจุด quest แล้วนะครับ อ่าเขาก็ให้แอบฟังนะครับ เราก็ มันมีป้ายอะไรก็ไม่รู้ครับ มีคนตายแถวนี้เหรอ มี quest อะไรให้คนตายตรงนี้ไม่รู้อ่ะ มัน อ่ะ ขึ้นละ โอเคครับ แล้วถ้ามันขึ้น quest เราก็กดนะครับ แล้วก็แอบฟังไปนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็โดนสอบถามนะครับ ว่ามันน่าสงสัยจริงๆครับพฤติกรรมของจันไทกงเนี่ย แต่ว่าก็กตัญญูนะครับ นี่จะพาไปหาอะไรกินกันด้วยนะครับ เอาละครับ quest ก็จบแค่นี้นะครับ ก็จบแบบไม่ได้อลังการอีกแล้วนะครับ งงๆว่าอ่ะจบแล้วจริงเหรอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันนะครับ ว่ามันจบแล้วหรือยังนะครับอ่ะครับ เข้ามาหน้านี้นี่ครับ เรียบร้อยนะครับสำเร็จแล้วส่วนที่สามนะครับ ก็เป็นอันว่าจบ quest นะครับเอาละครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปแอบฟังนะครับยายหลานคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับใครที่ผ่านมึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่จะมาแนะนำกันนะครับ ก็ต่อเนื่องกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ในส่วนของอ่าตรุษจีนนะครับ เราจะมาเลือกที่สวนแห่งครอบครัวนับพันนะครับ แล้วจะเลือกที่แรงบันดาลใจแห่งการท่องเที่ยวนะครับนี่ครับ ไอ้ quest นี้นะครับ มันจะเป็น quest ที่นะครับ เริ่มให้ทำนะครับ ในวันที่หกเดือนสองนะครับ แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับสี่ quest ทำไมผมถึงแนะนำให้มาทำนะครับ เพราะว่าสำหรับสายล่าแฟชั่นมันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ด้วยนะครับอ่ะเริ่มจากกิจกรรมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำมันก่อนนะครับ โดยรางวัลของมันนะครับ ก็จะเป็นหยกนะครับ แล้วก็เป็นเงินนะครับ แล้วเราจะมาดูต่อกันนะครับ ว่าถ้าทำไปแล้วได้อะไรนะครับ อ่ะ เข้ามาครับก็กดไปเลยนะครับ สวนแห่งครอบครัวนับพันนะครับ นี่ แต่ว่ามันบอกว่าเราต้องไปที่โหมดออนไลน์นะครับ ก็กดมาถ้าเข้าออนไลน์แล้วนะครับ นี่โหมดผู้เล่นหลายคนนะครับ มันก็จะขึ้นตำแหน่งให้เรานะครับ อยู่ตรงนี้ครับเป็นรูปนกตรงนี้นะครับ เราก็ทำการว้าร์ปมาได้เลยครับผม ครับพอมาถึงแล้วเสียงมันจะดังหน่อยนะครับ มันเป็นเสียงพลุเสียงเฉลิมฉลองนะครับ เราก็เดินมาตามที่ quest มัน mark ได้เลย เดินไม่ไกลนะครับ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็ขออภัยเสียงมันดังนะครับ มันเสียงพลุอ่ะ อ่ะ แล้วก็จะเจอคนอ้วนๆตรงนี้นะครับ นี่เป็น quest นะครับ แล้วก็มีโอ้ใครเล่นเต็มเลยหมดออนไลน์ <laughs> เหอว่านชุนนะครับ เราก็กดคุยกับเขานะครับ แล้วก็ถามว่ามาหาทำไม เราก็พูดคุยกันไปนะครับ เออเดินเล่นในสวนกันเถอะ อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะแต่มันในโหมดออนไลน์ครับ มันก็จะน่ารำคาญหน่อยนะครับ อ่ะ ถามไปครับ แล้วนี่คือสวนอะไร เราก็คุยไปครับ ระหว่างนี้ก็จะมีผู้เล่นคนอื่นๆก็มาทำ quest เหมือนกับเรานะครับ นี่ครับ เต็มเลยนะครับ บางคนก็เกเรครับ ปล่อยตดปล่อยควันหน้าขี้เหร่อะไรก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าสำนักนายมอเตอร์เวย์เขาขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้ <laughs> เอาละครับ แล้วมันก็จะตัดมานะครับ เป็นชายหนุ่มชายฉกรรจ์นะครับ มาคอยตามหานะครับ น่าจะตามหาเขานั่นแหละนะครับ นี่นะครับ ดูมีพิรุธสุดๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะพาเรานะครับ ไปเดินชมนะครับ แล้วก็เราก็เห็นแล้วนะครับ ว่าน่าจะมีคนแบบว่าสะกดรอยนะครับ เขาบอกไม่มี อ่ะ เราก็ไป เมื่อกี้ได้ยินเสียงตดด้วยครับ น่าจะมีคนโดนแกล้งแล้วล่ะ แต่ไม่ใช่เรานะครับ ถือว่าโชคดี อ่ะครับ เราก็คุยกันไปนะครับ เขาก็จะพาเราเดินไปครับ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไร ก็เดินตามไปครับ คืองงว่าจะพาเดินดูอะไรนะครับ อ้อ เดี๋ยวเขามีแห่มังกรนะครับ นี่ ว่ามันก็เป็นอะไรที่เราไม่ได้ตื่นตาอะไรเลย คิดว่าจะพาไปสวนอะไรที่มันแบบอลังการกว่านี้ครับ แต่นี่ก็พามาดูมังกรทอง นี่แห่มังกรหรือเปล่า หรือดูซูโม่ไม่ใช่ เขาพาเดินตรงมา เราก็เดินตาม แล้วก็ไปไหน ไปไหน คิดว่าจะหยุดดูแห่มังกร ไม่ดูนะครับ อ่ะ เดินมา ถึงตรงทางเข้า โรงเตี๊ยม ก็เดินไปครับ โห ผู้เล่นเยอะเลย โห ดูมั่วสุดๆ ถ้า quest แค่นี้ผมว่าทำหมดโซโล่ก็ได้นะ เอาจริง ทำไมต้องมาเล่นร่วมกัน แสดงว่า quest ต่อไปมันต้องมีกิจกรรม โอ้ มีคนตดด้วย เรียบร้อย โดนแกล้ง อ่ะครับ ต่อมามันก็จะเข้า cutscene นะครับ ให้เราคุยกันนะครับ อุ้ย เอาโดนหาเจอแล้วนะครับ ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ บอกว่าข้าขอตัวไปแล้วนะครับ ขอให้ปีใหม่ราบรื่น โชคดีมีชัยนะ ก็แวบไปแล้ว แล้วก็จบ quest นะครับ เราก็จะได้ นี่ครับ ได้หยกก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะครับ ถุงทองเป่านะครับ นี่เปิดมาก็ได้ สองพันนะครับ โห แล้วก็มีคนตดต่อด้วย เอาละครับหลังจากไปเดินเที่ยวชมเทศกาลกันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมที่เหลืออีกสามอันนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับวันที่สิบสองนะครับ ถ้าเข้าไปร่วมนะครับนี่ทำ quest ต่อเนื่องนะครับโดยมันบอกว่าเราจะต้องจบนะครับอันนี้ก่อนนะครับมันถึงจะทำอันนี้ได้นะครับในวันที่สิบสองนะครับนะครับในวันที่สิบสองเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราก็จะได้นี่ครับ ของเล่นนะครับเป็นอ่าฟองสบู่นะครับน้ำหนักเบาสวยงามเป็นของเล่นนะครับ อันนี้นะ อืม แล้วก็นะครับ ในวันที่สิบหกนะครับกุมภานะครับถ้าคุณผ่าน quest นี่ครับพรจากทุกบ้านคืนเงาใจก็คืออันนี้นะครับคุณจะได้รับอันนี้ครับเป็นรางวัลนะครับมันคืออวตารของเรานะครับหรือรูปโปรไฟล์นะครับเป็นรูปม้านี่น่ารักนะครับ และไฮไลท์เลยนะครับก็คือวันที่สิบเก้านะครับ ถ้าคุณผ่านทั้งสาม quest ไล่มาเรื่อยๆแล้วนะครับวันที่สิบเก้านะครับ คุณจะได้นะครับอันนี้นะครับอ่ะเราไล่มาอันนี้ก่อนนะครับได้หยกนะครับได้เงินนะครับแล้วก็นี่ครับ คำจารึก นะครับผืนผ้าสีสันนะครับนี่สังเกตดูมันมีค่าแฟชั่นนะครับ เพราะว่าอะไรครับเมื่อใช้สิ่งนี้นะครับคุณจะได้รับรูปลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกันนะครับ โดยรายละเอียดของมันคือกิ่งพืชสามารถจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายประทัดจะช่วยให้ตื่นจากหลับไหลนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่า ได้มาจะเป็นแฟชั่นอันนี้หรือว่าได้อันนี้มาแล้วไปสุ่มกาชาแฟชั่นนะครับ อันเนี้ยไม่รู้มันยังมาไม่ถึงนะครับใครเล่นเซิร์ฟจีนไปก่อนก็ก็ลองเอามาบอกกันได้นะครับแต่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่ามันแค่ login เข้ามานะครับแล้วทำกิจกรรมนิดเดียวนะครับเราก็จะได้แฟชั่นหนึ่งได้ค่าแฟชั่นตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ มาแบบฟรีๆแล้วนะครับก็ถือว่าได้มาง่ายๆแล้วก็นะครับวิธีการได้รับอ่ะมันจะได้รับจากกิจกรรมสวนแห่งครอบครัวนับพันแปลว่านะครับมันอาจจะผมจะเขาอาจจะนะแฟชั่นนี้นะครับอาจจะมีเฉพาะ ในช่วงนี้นะครับคุณอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับหรือหาไม่ได้อีกเพราะฉะนั้น ควรจะมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับเผื่อว่าขาดตกบกพร่องอะไรอาจจะต้องรอตรุษจีนปีหน้าเลยหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้มาเล่นกันนะครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับผม แล้วก็นะครับผมจะฝากนิดนึงนะครับก่อนจะปิดคลิปไปก็คือตอนนี้เกมนะครับมันมีภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมันก็มีหลายๆ quest ที่คนติดกันนะครับแล้วผมก็ทำคลิปไปแล้วแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ทำคลิปอีกทีในเวอร์ชันภาษาไทยเพื่อง่ายต่อความเข้าใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้ามันเยอะพอนะครับหรือมีคนสนใจมากพอผมจะ ทำให้ในรูปแบบของภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่ได้มีคำขอมาก็ดูภาษาอังกฤษไปก็ได้นะครับก็แล้วแต่อันนี้ให้ทางเลือกไว้ให้กับคุณผู้ชมนะครับแฟนๆของ อ่า channel นี้นะครับ เผื่อว่าอยากจะได้ guide ภาษาไทยนะครับอ่านภาษาไทยนะครับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมาเล่นด้วยนะครับก็ให้เป็นทางเลือกไว้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเอาละครับส่วนวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ